อ่ะท่านผู้ชมครับอยู่ในกลุ่มเนี่ยสนมนิวเนาะวาไรตี้ซึ่งแม่ดวงดีบอกว่าจะส่งเข้ากลุ่มเลยถามผมก่อนว่าไปจับลูกปิงปองเนี่ยจะส่งเข้ากลุ่มได้ไหมจริงๆมันก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นกฎห้ามลงนู่นลงนี่ถ้าเกิดว่าลงไปคนเดียวอ่ะคนนี้จะทำไมลงได้คนไหนคนนี้ทำไมลงไม่ได้คนนั้นทำไมลงไม่ได้เดี๋ยวก็เกิดดราม่าในห้องอย่างนั้นอ่ะงดลงอะไรทั้งสิ้นแหละเพียงแต่ว่าเฉพาะภาพและลิงก์นะภาพและลิงก์ห้ามลงอ่าแม่ดวงดีก็ใจดีแหละว่าอยากจะแบ่งปันเพราะมันโนหรือไปจับทีไรเนี่ยหวยเข้าทุกทีนะเออแต่ว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้แม่ดวงดีผมก็เลยบอกว่าอ่ะแม่ดวงดีถ้าจะส่งมาแบ่งปันส่งเป็นการส่วนตัวเพื่อที่จะเอามาแบ่งปันให้อ่ะจัดไปฮะแม่ดวงดีส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขอจากท้าวเวสสุวรรณโนนะครับที่แถวบ้านท่านลูกปิงปองที่แม่ดวงดีจับได้นะครับหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม สองไล่เรียงไปเลยหนึ่ง สาม สองนะอย่าลืมนะครับ สามเนี่ยเป็นแปดได้หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม แปดหรือเจ็ด สาม สอง เจ็ด สาม แปดว่างั้นเอ้าทำไมมันเยอะจังเอาแปลงเอาฮะ <laughs> แปลงมันก็เยอะแหละทำให้แปลงก็ไปตรงๆอ่ะหนึ่ง สาม สองก็ไปสลับสับเปลี่ยนเอาจับคู่วินเอาใครชอบตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะหวยเพื่อนบ้านเด้อใครจะไปตัวไหนก็ได้แต่ว่าเน้นเพื่อนบ้านก็แล้วกันหนึ่ง สาม สองของแม่ดวงดีไปขอจากปู่เวทนะท้าวเวสสุวรรณขอให้ร่ำขอให้รวยขอมีโชคถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ